สวัสดีครับนักเรียน
ครับ
วันนี้ครูเมธกับครูเบิร์ตนะครับ ก็จะนำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการสอนนะครับ มาให้นักเรียนได้ดูกัน แล้วก็ได้ทำตามนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องหน่วยเงินตราบูรณาการเข้ากับกิจกรรมดนตรีของเรานะครับ ก่อนอื่นเรามาพบกันนะครับ เรามาร้องเพลง สวัสดีกันก่อนโดยที่ครูเบิร์ตจะนะเราจะร้องเพลงนะแล้วก็มีกีตาร์มีกลองนะครับ นักเรียนที่ดูอยู่ด้วยเนี่ย ก็จะได้ร้องตามไปด้วย หรือทำท่าทางตามไปด้วยที่พวกเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ มาพบกันทักทายสวัสดีนะครับ นักเรียนอยู่ที่บ้านก็พนมมือขึ้นเลยนะครับ ทั้งนักเรียนชายนักเรียนหญิงนะครับ เริ่มกันเลยครับ เมื่อเจอกันกล่าวทักกันสวัสดี สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  อ้าวเมื่อเราร้องเพลงสวัสดีกันแล้วนะครับ นักเรียนชายนักเรียนหญิงนะครับ ถ้านักเรียนหญิงพนมมือขึ้น แล้วก็กล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชายพนมมือขึ้นแล้วกล่าวคำว่า สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ร้องเพลงเรียกชื่อ ครูก็จะ ให้นักเรียนอยู่ที่บ้านเนี่ย เรียกชื่อตัวเองนะครับ แต่ตอนนี้ครูจะสมมุติว่าให้ครูเบิร์ตเป็นนักเรียนก่อนนะครับอ่า
อ่า
ครูเมฆก็จะร้องเพลงเรียกชื่อครูเบิร์ตนะครับไปกันเลย
อ่า
ครูเบิร์ตอยู่ไหนครูเบิร์ตอยู่ไหน อยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับ อ่าครูเบิร์ตก็จะบอกว่า
เบิร์ด อยู่นี่ครับ
อ่าครูเบิร์ตอยู่นี่แล้ว สุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนนะสวัสดี สำหรับกิจกรรมของหลักสูตรกิจกรรมดนตรีของเรานะครับ ในเดือนนี้เป็นเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนมกราคมเดือนที่หนึ่งนะครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้เนี่ยดนตรีก็จะบูรณาการในเรื่องของเงินตรานะครับ นักเรียนคงได้รู้จักเงินตรานะคงจะเห็นกันแล้ว
อ่า
เดี๋ยวครูเมธจะให้ครูเบิร์ตอธิบายถึงเงินตราว่ามีค่าอะไรบ้างมีแบงก์อะไรบ้างนะครับ
มา อ่ามาดูแบงค์แรกนะครับ อันนี้แบงค์แรกอ่านักเรียนเห็นนะครับว่า แบงค์นี้สี
สีอะไรเนี่ย
สีอะไรครับ สีเขียวนะครับ
สีเขีย ว
อ่าเราจะมีด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับมีเลขอะไรบ้างครับนักเรียน
ครับผม อ่านักเรียนจะตอบว่า
มีเลข
สอง
สองและเลขศ
ศููนย์
นย์นะครับ ต่อมา แบงค์ต่อมานะครับ
อ่าเมื่อกี้เลขสองเลขศูนย์มีค่ายี่สิบบาทนะครับอ่าแบงค์ต่อไปครับคุณเบิร์ต
ยี่สิบบาทนะครับต่อมา แบงค์ห้าสิบนะครับ
แบงค์ห้าสิบ
อ่ะมีสีอะไรเอ่ย
อ่า
แบงค์ห้าสิบนะครับ
อ่าสีฟ้า
มีสีฟ้านะครับ มีเลข เลขห้าและเลข
ห้า ศ
ศู
นูย์
นย์นะครับ
มีห้าสิบมีเลขห้ากับเลขศูนย์หนึ่งตัว
ต่อมา อันนี้ แบงค์ของเรานะครับ
แบงค์นี้สีอะไรนะ
อันนี้สีอะไรเอ่ยนักเรียน
ครูเบิร์ต อ้าวสีแดง
อ่าสีแดง อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ
หนึ่งร้อยบาทก็จะมีเลขหนึ่งแล้วก็เลขศูนย์สองตั
กับเลข ศูนย์สองตัว
ว
สีแดง
มีค่าหนึ่งร้อยบาทครับ
อ่า แบงค์ต่อมานะครับ อันนี้แบงค์สี
ม่วง
สีม่วงนะครับ เป็นธนบัตรที่
เออแบงค์ใหญ่ขึ้นนะเนี่ย
สวยมากนะครับ อ่ะ แบงค์สีม่วงนี่จะมีเลขห้า
ห้า
และเลข
ศ
ศูนูย์
นย์
สองตัว
สองตัวมีค่าเท่ากับห้าร้อยบาท
นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ แบงค์สุดท้ายแล้ว
อ่าแบงค์สุดท้ายแบงค์ใหญ่ที่สุดเลยของเงินไทยเรานะครับอ่ามาตราเงินไทยเรา
นะครับแบงค์ของเรา แบงค์สุดท้ายอันนี้แบงค์สีอะไรครับนักเรียน
สีเทา
สีเทานะครับ มีเลขอะไรเอ่ย
หนึ่ง
กับเลข
ศ
ศูนูย์เลขศูนย์กี่ตัวครับ
นย์ สามตั
มีอยู่สามตัว
ว
แบงค์สีเทานะครับโอเค
เอาละนะครับสำหรับการเรียนรู้เรื่องเงินตราครูเบิร์ตก็ได้สาธิตให้นักเรียนได้ดูไปแล้ว
เดี๋ยว
แล้วครูเบิร์ตจะสาธิต การนำเงินใส่
อ่า
ออมสินนะครับออมสินสองพันยี่สิบห้า
นะครับ
เรานะครับ
เราจะใส่ทุกแบงค์เลยนะครับ
จะใส่ทุกแบงค์เลยจะร้องเพลงให้แล้วครูเบิร์ตก็ทำตามไปด้วยนะ
อ่ะ เริ่มจากแบงค์ยี่สิบก่อนนะครับอ่า
อ่าเริ่มจากแบงค์ยี่สิบนะครับ ครูครูเบิร์ตมีแบงค์ยี่สิบแบงค์ยี่สิบแบงค์ยี่สิบครูครูเบิร์ตมีแบงค์ยี่สิบมีมีแบงค์ยี่สิบสีเขียวครู
อ่า แล้วก็หยอดไปนะครับอ่าต่อมาแบงค์ต่อมา
ใส่เรื่อยๆ อ่าใส่เข้าไป
อันนี้แบงค์ห้าสิบ
อ่ะ ครูครูเบิร์ตมีแบงค์ห้าสิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ห้าสิบครูครูเบิร์ตมีแบงค์ห้าสิบมีมีแบงค์ห้าสิบสีฟ้า
โอเค เสร็จแล้วก็
หยอดลงไปในออมสินเล
ออมหยอดไปเลยนะครับ ต่อมาแบงค์หนึ่งร้อย
ต่อมา ครูครูเบิร์ดมีแบงค์หนึ่งร้อยแบงค์หนึ่งร้อยแบงค์หนึ่งร้อยครูครูเบิร์ดมีแบงค์หนึ่งร้อยมีมีแบงค์หนึ่งร้อยสีแดงครูเบิร์ดก็นำแบงค์หนึ่งร้อยเข้าไปฝากในกระปุกออมสินหยอดลงไปครับ
โอเค ฝากไว้นะครับ
อ่า
อันต่อมาแบงค์ห้าร้อย
แบงค์ห้าร้อย ครูครูเบิร์ดมีแบงค์ห้าร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์ห้าร้อยครูครูเบิร์ดมีแบงค์ห้าร้อยมีมีแบงค์ห้า
แบงค์ห้าร้อยสีม่วงนะครับโอเคหยอดหยอด
แบงค์ห้าร้อยครูเบิร์ดก็นำแบงค์ห้าร้อยใส่ออมสินลงไปตู้ตู้เอี่ยมออมสินของเรานะครับ
อ่าโอเคนะครับอ่ะ
แบงค์สุดท้ายสำหรับแบงค์นี้ครับ ครูครูเบิร์ดมีแบงค์หนึ่งพันแบงค์หนึ่งพัน แบงค์หนึ่งพันครูครูเบิร์ดมีแบงค์หนึ่งพันมีมีแบงค์หนึ่งพันสีเทา ครูเบิร์ดก็จะนำแบงค์หนึ่งพันลงไป นะครับหยอดกระปุกวันนี้นักเรียนทุกคนก็ได้ออมเงิน
นะครับ
ใส่กระปุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอเสียงปรบมือให้ครูเบิร์ดนะครับสาธิตให้กับนักเรียนของเราได้ดูนะครับสำหรับกิจกรรมดนตรีของเราก็ขออนุญาตท่านผู้ปกครองนะครับ ไม่นำกิจกรรมเคลื่อนไหวมาเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ออนไลน์นะครับเนื่องจากค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ดังนั้นคุณครูก็จะเลือกเอา กิจกรรมที่ จำเป็นนะครับที่นักเรียนต้องเรียนรู้ถ้าอย่างนั้นเราก็มาเข้าสู่กิจกรรม สมาธิกันเลยนะครับเดี๋ยวครูเมธจะให้จะร้องเพลง แล้วก็สาธิต
นะครับได้อ่ะไม่ร้องเดี๋ยวผมสาธิตให้ก็ได้
ไม่ได้
อ่า
เล่นไหม
โอเคเลย
ไม่ต้องเล่นจำหมดเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดเอา
ได้ได้ครับโอเค
อ่ะ อ่ะ
พร้อมนะครับ
พร้อมนะครับเราพนมมือขึ้นครับ
อ่า
ร้องเพลงสวดมนต์ก่อนนอนนะครับ สวดมนต์ก่อนนอน ก่อนหัวถึงหมอน สวดมนต์ขอพร ขอพระคุ้มครองคุณพ่อ สวดมนต์ก่อนนอน ก่อนหัวถึงหมอน สวดมนต์ขอพร ขอพระคุ้มครองคุณแม่ สวดมนต์ก่อนนอน ก่อนหัวถึงหมอน สวดมนต์ขอพร ขอพระคุ้มครองเด็กดี
โอเคนักเรียนนะครับ เอามือขวาทับมือซ้ายนะครับ แล้วก็หลับตานะครับ นับ
หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค นักเรียนลืมตาครับ
แล้วก็ปรบมือให้กับตัวเอง
โอเคนะครับ กิจกรรมดนตรีนะครับ เราก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ แล้วก็จะตัดกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายออกไปก่อนนะครับอ่าต่อมากิจกรรมสุดท้ายก็คือ
ครับ
กิจกรรมนั่งสมาธิ
หมดเวลา
หมดเวลา
เรานั่งไปแล้วเมื่อสักครู่นะเดี๋ยวครูเบิร์ตแปะให้ดูว่ากิจกรรมไหนเสร็จแล้วนะ
ครับ
อ่านี่เสร็จทั้งสี่กิจกรรมแล้วนะสุดท้ายก็ร้องเพลงนะครับหมดเวลากันนะครับอ่ะ พร้อมนะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้หมดเวลา bye bye มาเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมือ อำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกัน วันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye นักเรียนผู้หญิงพนมมือขึ้น แล้วกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ นักเรียนผู้ชายพนมมือขึ้น แล้วกล่าวคำว่าขอบคุณครับ bye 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 สวัสดีครับ ขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่านครับ